สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้า Channel ค่ะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ ป้าจะมาทำอาหารเย็นค่ะ แต่ว่าวันนี้ป้าจะทำสองเมนูนะคะ เมนูแรกก็คือแกงผักหวานค่ะ แกงแกงผักหวานนะคะ ขออภัยค่ะ แกงผักหวานนะคะ แกงผักหวานใส่เห็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ อันนี้คือพริกนะคะ ป้าใช้พริกแห้งนะคะตำกับหอมแดงค่ะ แล้วก็อันนี้ตะไคร้นะคะ และอันนี้ก็คือ ผักหวานนะคะ ผักหวานป่าค่ะ แต่ป้าไม่ได้ไปเก็บมาจากป่านะคะ ป้าซื้อมาจากตลาดค่ะ แล้วก็อันนี้คือเห็ดนะคะ เห็ดนี่คือล้างทำความสะอาดไปแล้วค่ะ บ้านป้าเรียกว่าเห็ดกระด้างนะคะ แต่บางที่ทางอีสานบางที่เขาก็จะเรียกว่าเห็ดบดอะค่ะ แล้วแต่พื้นถิ่นของที่ไหนเขาจะเรียกชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าบ้านป้าเรียกว่าเห็ดกระด้างค่ะ ก็จะเหนียวเหนียวนิดนึงอะค่ะ อ่า แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีมีเกลือน้ำปลาปลาร้าอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวใส่พริกที่ตำเลยนะคะ ใส่ตะไคร้ค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ใส่เห็ดติดเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ขั้นตอนการใส่เห็ดนี่จะต้มนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็ดค่อนข้างจะเหนียวค่ะ ต้มเห็ดได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ นี่เป็นผงปรุงรสนะคะ ข้าวคั่วนิดหน่อยค่ะ ผงนัวนะคะ อาหารอีสานขาดไม่ได้ค่ะ คือผงนัวนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ถ้าเราใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วนะคะ เราจะต้องคนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวคั่วมันจะเป็นก้อนนะคะ ต้องคน น้ำมะขามเปียกนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยผักหวานเลยนะคะ ปิดฝาสักแป๊บนึงนะคะ รอให้เดือดค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ นี่นะคะ น้ำแกงก็จะออกสีประมาณนี้นะคะ ถ้าเราใส่พริกแห้งนะคะ สีก็จะออกแดงๆค่ะ เราขอเติมน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะคะ ขอน้ำปลานิดเดียวค่ะ อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยใบแมงลักเลยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูที่หนึ่งค่ะ ขออภัยนะคะ พูดผิดอีกแล้ว เมนูที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูที่สองกันเลยนะคะ สำหรับเมนูที่สองนะคะ ผัดพริกแกงหมูค่ะ อันนี้นะคะ เนื้อหมูที่ป้าใช้นี้จะเป็นเนื้อหมูที่อยู่ติดกับกระดูกอ่อนนะคะ อันนี้พริกแกงค่ะ แล้วก็มีเครื่องผัดต่างๆนะคะ มีกระชาย ใบมะกรูด พริกแดงค่ะ เพิ่มเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็มะเขือพวงค่ะ อันนี้พริกแกงนะคะ แล้วก็มะเขือ ป้าจะใส่มะเขือเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบกินมะเขือกันค่ะ โดยเฉพาะป้านะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ น้ำมันที่ป้าใช้ก็คือน้ำมันรำข้าวนะคะ ป้าจะผัดหมูกับน้ำมันก่อนนะคะ ป้าจะยังไม่ผัดพริกแกงนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้พริกแกงมันกระเด็นนะคะ เราต้องผัดหมูก่อน นะคะ ใส่พริกแกงเลยนะคะ ป้าจะไม่ใส่พริกแกงเยอะนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่กินเผ็ดกันค่ะ โดยเฉพาะคุณลุงนะคะ ลุงนี่กินเผ็ดไม่ได้เลยค่ะ ตามด้วยกระชายพริกไทยอ่อนเลยนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ผัดต่อไปให้หอมนะคะ ตามด้วยเครื่องเลยค่ะ มีพริกนะคะ มะเขือพวงค่ะ ใส่มะเขือเปราะตามเลยนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ซอสหอยนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ สำหรับเมนูผัด ผัดพริกแกงหมูนะคะ ที่บ้านป้าจะทำบ่อยค่ะ เพราะว่าชอบกินกันนะคะ ที่บ้านชอบกิน แต่ว่าจะทำแบบไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวโรยใบกะเพรานิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเมนูเย็นนี้ของป้านะคะ ผัดพริกแกงหมูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ แกงผักหวานค่ะ แกงผักหวานใส่เห็ดนะคะ สำหรับเย็นนี้สองเมนูนะคะ ที่บ้านป้าค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ